3.24 2470 manual ค่ะ รับประกันเลขไมล์มั่นใจไมล์แท้ค่ะ การันตีไมล์ KA และออโต้สแคภาษีด้วยค่ะ ราคาอยู่ที่ 320,000 บาท
เปิดเลยค่ะคุณลูกค้า
ท่านใดรับไหมคะ320,000ลักษณะไม่ตรงนะเสริมกระบะข้างมายังไม่ได้แจ้งลงเล่ม
แก้ไขดำเนินการเองก่อนนำไปโอนด้วย
การันตีเลขไมล์มั่นใจไมล์แท้ค่ะ 30190 สวัสดีค่ะ 30193 ขอบคุณมากค่ะ เปิดราคามาแล้วไปต่อไปต่อได้320,000ราคาโดยที่ต่อสู้ใหม่ได้ค่ะ320,000ไปต่อไปต่อได้320,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
320,000นับสอง
สอง
สู้ต่อไหมคะ2,000ราคาเปลี่ยนลานประมูล322,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
322,000นับสอง
นับสอง
ลานประมูลสู้ต่อไปต่อจะได้322,400 3 4 124,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
124,000นับสองไปต่อไหมคะไปต่อยกได้124,000ออนไลน์นะคะ6,000เปลี่ยน126,000นับหนึ่ง 8,000ไปต่อ128,000นับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง
128,000นับสอง
นับสอง
30ออนไลน์320,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
320,000นับสองไปต่อไหมคะไปต่อไปได้อย่างสไลด์บิดมา2,000เปลี่ยน122,000นับหนึ่ง122,000นับสอง
นับสอง นับสอง
4,000ราคาสู้124,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
6,000ไปต่อ126,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
126,000นับสองสู้ต่อไปต่อชนะไปต่อไหมคะไปต่อไปได้126,000หมายเลข30153ไปต่อริบินนะคะ336,000มาออนไลน์นับสามขายค่ะ
นับสอง ตัวเราขายที่ออนไลน์ค่ะ 336,000 บาทออนไลน์ไปหมายเลข30153 30153 ประมูลได้เป็นราคา 336,000 บาท ขอบคุณออนไลน์นะคะ